สวัสดีค่ะ บ้านไหนมีนมโรงเรียนเยอะๆ วันนี้แม่ฝนจะพาทำเมนูแกงเขียวหวานไก่ใส่นมโรงเรียน เป็นเมนูที่อร่อยดีแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับลูกรักของเรา เริ่มจากตั้งกระทะใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่พริกแกงเขียวหวานกับกะปินำไปผัดให้หอมเลยค่ะ พอผัดหอมแล้วเราเติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะ แล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไป วันนี้แม่ฝนใช้เนื้อไก่ส่วนอกนะคะ เราจะไม่ใช้กระดูก น้องๆจะได้ทานง่ายๆ ผัดเนื้อไก่ของเราให้เหลืองเลยนะคะ พอเริ่มเปลี่ยนสีเราก็จะเติมกระชายลงไป ในส่วนของกระชายจะใส่มากใส่น้อยขึ้นอยู่กับน้องนะคะ ถ้าน้องยังเล็กอยู่แนะนำว่าใส่นิดเดียวก็พอค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไป หนึ่งร้อยมิลลิลิตร กะว่าให้ท่วมเนื้อไก่ แล้วก็ใส่มะเขือ ปรุงรสตามชอบเลย วันนี้แม่ฝนก็จะใช้ผงนัว ผงปรุงรส น้ำตาลปึกแล้วก็น้ำปลา กะว่าให้รสชาติหวานนำ เด็กๆจะได้ทานได้เยอะๆ ต้มต่อไปประมาณ ห้า นาที ให้เนื้อไก่แล้วก็มะเขือของเราสุกดีนะคะ เราก็จะเติมนมโรงเรียนลงไป วันนี้แม่ฝนใช้ประมาณ สาม กล่องค่ะ ใส่จุกๆลงไปเลยนะ แล้วเราก็หรี่ไฟลงมานะคะ ต้มต่อไปแค่พอน้ำแกงเดือด เราก็สามารถปิดเตาได้เลยค่ะทุกคน ชิมรสชาติถ้าถูกใจแล้วนะคะ เราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็ได้เมนูแกงเขียวหวานไก่ใส่นมโรงเรียนที่อร่อยแล้วก็มีประโยชน์มากๆ เสิร์ฟคู่กับขนมจีน รับรองเลยค่ะว่าลูกๆทานได้เยอะแน่ๆ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย